พร้อมยัง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ตั้งโซ่มอไซค์นะครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรก คลายน็อตเพลาหลังออกนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็จะมา เช็คดูว่าโซ่มันหย่อนแค่ไหนนะครับผม แล้วก็จะทำการตั้งหางปลาเลย ไม่ต้องตึงมากนะครับ เอาเอาแค่แบบ พอหลวมๆก็พอ ทีนี้ก็เช็ค mark ซ้ายขวาให้ตรงกันนะครับ ว่า กี่ขีดมันจะมี mark mark บอกอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ย mark ตรงนี้ครับ เราต้องเช็คซ้ายขวาให้มัน ตรงกันด้วย ถ้ามันไม่ตรงกันเดี๋ยวโซ่มันจะตก พอเช็ค mark ซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา จับดูโซ่อีกทีหนึ่งมันจะตึงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันดึงทั้งสองข้าง เราก็จะทำการคลายนิดหนึ่ง คลายออกนิดหนึ่ง ก็ดึงโซ่ พอเราได้แล้วก็ ทำการหมุนล้อดูครับ ครับ ตึงพอประมาณ ทีนี้เราก็ขันน็อตเพลาเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เปาจัดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ